ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์นะคะ กลับมาพบกับคุณครูสุนิสาปันธรวงศ์หรือว่าคุณ krupraew เป็นประจำในวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะ วันนี้คุณ krupraew จะมาสอนในหนังสือเรียนหน้า สี่สิบเจ็ด ถึง สี่สิบเก้า นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวชี้วัดข้อที่หนึ่ง หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และศูนย์ สอง แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาสองขั้นตอนของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และศูนย์ อ่าก่อนที่จะไปเริ่มเรียนกันนะคะ นักเรียน krupraew ขอให้นักเรียนเตรียมความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์การเรียนกันก่อนนะคะ นักเรียนจะต้องมีหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือที่ krupraew โชว์ในวิดีโอนะคะ krupraew ก็เตรียมไว้เหมือนกันเห็นไหมคะ เราจะต้องมีหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ เล่มนี้ของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ นอกจากหนังสือเรียนแล้วเราจะต้องมีอะไรคะ ดินสอนะคะมากกว่าหนึ่งแท่ง เพราะว่าบางทีเรียนอยู่นักเรียนเขียนเขียนไปแล้วไส้ดินสอหักนะคะ นักเรียนจะได้มีดินสอแท่งสำรองมาใช้ได้นะคะ เตรียมไว้อย่างน้อยสามแท่งก็ยังดีค่ะ มียางลบนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดที่สำคัญเลยคือกระดาษทดนะคะ จะเป็นกระดาษ หน้าเดียวหรือว่ากระดาษเปล่าที่นักเรียนมีที่บ้านก็ได้นะคะ อ่าเมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรคะนักเรียนช่วย krupraew อ่านสิคะ การบวกจำนวนสามจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คราวที่แล้วนะคะ ที่เรียนกับ krupraew ไปเป็นการบวกจำนวนกี่จำนวนคะ จำนวนสองจำนวนแต่อันนี้เพิ่มระดับความยากขึ้นมานะคะ แต่อ่านไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนชั้นป สอง นะคะ krupraew เชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถทำได้อย่างแน่นอนเลยนะคะอ่าดูประโยคสัญลักษณ์ค่ะนักเรียน เป็นจำนวนสามจำนวนแล้วนะคะ บวกเพิ่มเข้ามา ตอนแรกที่เราเรียนเป็นแค่สองจำนวน อันนี้จำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่สอง และจำนวนที่สามนะคะ ตัวเลขก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีเลขอะไรบ้างคะนักเรียน สามร้อยห้าสิบสี่ บวกกับ สองร้อยสี่สิบหก บวกกับ สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ เอ๊ะ krupraew ครับ เลขมันยากจัง มีหลายตัว สามตัวจะบวกกันยังไงเนี่ย อ่า มาวันนี้ krupraew จะสอนให้นะคะ สามร้อยห้าสิบสี่ จำนวนที่หนึ่ง สองร้อยสี่สิบหก จำนวนที่สอง สองร้อยยี่สิบห้า จำนวนที่สาม นำมาบวกกันบวกกันนะคะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่เดี๋ยวนักเรียนมาดูกันนะคะนักเรียนบางคนอาจจะบวกได้แล้วแต่นักเรียนบางคนยังงงอยู่นะคะว่าเอ๊ะคราวที่แล้ว krupraew สอนไปสองจำนวนก็ว่ายากแล้วคราวนี้สามจำนวนจะทำได้ไหมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะไม่ยากอย่างที่คิดค่ะนักเรียน วิธีที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนนำ คู่แรกมาบวกกันก่อนนะคะสองจำนวนคู่แรกบวกกันก่อนนะคะเลข ด้านหน้านะคะตัวที่หนึ่งก็คือสามร้อยห้าสิบสี่นะคะและเลขที่สองก็คือสองร้อยสี่สิบหกนะคะนำคู่แรกมาบวกกันก่อนนะคะสามร้อยห้าสิบสี่บวกกับสองร้อยสี่สิบหกนักเรียนลองบวกในกระดาษทดของนักเรียนดูนะคะว่าได้คำตอบเท่ากับหกร้อยเหมือน krupraew ไหมนะคะอันนี้ krupraew จะไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ krupraew บวกเอาไว้แล้วนะคะหรือไม่นักเรียนลองมาบวกแยกดูในกระดาษทดดูก่อนก็ได้ค่ะ สามร้อยห้าสิบสี่นะคะเลขตัวแรก กับสองร้อยสี่สิบหกนะคะมาบวกกันบวกอย่างไวเลยนะคะนักเรียนสี่บวกหกได้เท่าไหร่คะหกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบนะคะใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ห้าบวกสี่ได้เท่าไหร่ห้าบวกสี่ ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้าทดอีกหนึ่งเป็นสิบเก่งมากค่ะนักเรียนก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สามบวกสองได้ ห้าเก่งมากค่ะนักเรียนทดอีกหนึ่งอย่าลืมนะคะทดอีกหนึ่งเป็นหก นะคะคำตอบหกร้อยเท่ากันเลยนะคะกับของ krupraew เห็นไหมคะเมื่อเราบวกคู่แรกเสร็จแล้วได้คำตอบหกร้อยอย่าลืมตัวหลังนะคะถ้านักเรียนมาตอบเลยไม่ได้นะคะเพราะว่ามีการบวกทั้งหมดสามจำนวนแล้วนะคะห้ามลืม ถ้านักเรียนมาตอบเลยก็เป็นคำตอบที่ผิดทันทีเลยนะคะเพราะว่าต้องบวกตัวที่สามด้วยนะคะนี่นำตัวที่สามมาบวกเห็นไหมคะเมื่อได้คำตอบของสองจำนวนแรกแล้วมาบวกจำนวนที่สามด้วยบวกเพิ่มไปอีกสองร้อยยี่สิบห้านะคะสองร้อยยี่สิบห้าได้คำตอบเท่าไหร่คะแปดร้อยยี่สิบห้านะคะนักเรียนลองไปตั้งบวกในกระดาษทดดูนะคะว่าได้คำตอบเท่ากันกับ krupraew ไหมนะคะส่วนวิธีที่สองโอ้วิธีแรกว่าง่ายแล้วนะคะวิธีที่สองง่ายไหมเดี๋ยวนักเรียนลองมาดูค่ะ วิธีแรก krupraew ให้บวกคู่แรกใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะวิธีที่สองค่ะ บวกคู่หลังก่อนค่ะเห็นไหมคะนักเรียนบวกคู่แรกได้แล้ว บวกคู่หลังก่อนก็ยังได้อีกนะคะนำสองร้อยสี่สิบหกไปบวกกับสองร้อยยี่ ยี่สิบห้า นะคะได้คำตอบก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะโดยที่เราคงตัวเลขด้านหน้าไว้ที่เรายังไม่ได้นำมาบวกไว้ที่เดิมนะคะสามร้อยห้าสิบสี่ ส่วน สองร้อยสี่สิบหก บวก สองร้อยยี่สิบห้า บวกกันแล้วได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะนักเรียนลองบวกในกระดาษทดดูนะคะเราอย่าลืมนำจำนวนที่สามที่เรายังไม่ได้นำมาบวกมาใส่บวกต่ออีกนะคะนักเรียนห้ามลืมเลยนะคะเพราะว่ามีนักเรียนหลายคนบวกสองจำนวนเสร็จแล้วตอบเลยนะคะลืมจำนวนที่สามบ่อยมากนะคะอันนี้ krupraew เตือนเอาไว้ เมื่อนักเรียนนำสามร้อยห้าสิบสี่มาบวกกับสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปดร้อยยี่สิบห้านะคะนักเรียนลองบวกในกระดาษทดดูนะคะว่าเท่ากันกับ krupraew ไหม ต่อไปวิธีที่สามนะคะนำ บวกจำนวนแรกกับจำนวนหลังนะคะอันนี้ข้ามกระโดดไปเหลือตัวตรงกลางไว้นะคะเมื่อสักครู่นี้วิธีแรกเรานำตัวคู่แรกมาบวกกันวิธีที่สองบวกจากคู่หลังก่อนวิธีที่สามเอาหน้ากับหลังมาบวกและเอากลางไว้นะคะไว้บวกทีหลังแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะมาดูสิคะว่าคำตอบจะเท่ากันไหม อ่า เมื่อสามร้อยห้าสิบสี่มาบวกกับสองร้อยยี่สิบห้าแล้วคำตอบที่ได้ก็คือห้าร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะนักเรียนลองบวกสิคะว่าได้คำตอบเท่า krupraew ไหมแล้วอย่าลืมนะคะตัวนี้ตัวตรงกลางเรายังไม่ได้นำไปบวกนักเรียนต้องนำมาบวกนะคะ นักเรียนต้องนำมาบวกด้วยนี่ห้ามลืมเลยนะคะเมื่อนำห้าร้อยเจ็ดสิบเก้ามาบวกกับสองร้อยสี่สิบหกแล้วคำตอบที่ได้ก็คือแปดร้อยยี่สิบห้าเห็นไหมคะนักเรียน สามวิธีนี้คำตอบทำไมเลยคะเท่ากันหมดเลยนักเรียนเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าอะไรคะ การบวกจำนวนสามจำนวนจะบวกจำนวนคู่ใดก่อนก็ได้แล้วจึงบวกจำนวนที่เหลือผลบวกมีค่าเท่ากันนักเรียนเห็นไหมคะ krupraew เคยบอกไว้แล้วนะคะในคาบเรียนที่แล้วว่าการบวกมีคุณสมบัติในการสลับที่กันได้นะคะไม่ว่านักเรียนจะบวกจำนวนไหนก่อนคู่แรกคู่หลังหรือว่าคู่หน้าคู่หลังแล้วคงตรงกลางไว้แล้วมาบวกทีหลังนักเรียนก็จะได้คำตอบที่เท่ากันนะคะแต่ถ้านักเรียนบวกได้ไม่เท่ากันนักเรียนต้องตรวจสอบความถูกต้องใหม่แล้วนะคะเพราะว่าการบวกมีคุณสมบัติที่สลับที่กันได้นะคะนักเรียนจำเอาไว้นะคะ ต่อไปเลยนะคะอันนี้เข้าใจแล้วนะคะ krupraew เชื่อว่านักเรียนชั้นป สอง เข้าใจแล้วเราไปต่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะหาผลบวกของสามร้อยห้าสิบสี่บวกกับสองร้อยสี่สิบหกบวกสองร้อยยี่สิบห้านะคะเพื่อให้หาผลบวกได้รวดเร็วเราจะเลือกบวกจำนวนคู่แรกก่อนเพราะจำนวนในหลักหน่วยบวกกันได้สิบนะคะเขาบอกว่าถ้าให้บวกได้รวดเร็วเพื่อไม่ให้เราสับสนด้วยนะคะเราควรบวกคู่แรกก่อนนะคะด้านหน้าคู่แรกนะคะ ก็คือนำสามร้อยห้าสิบสี่มาบวกกับสองร้อยสี่สิบหกได้เท่าไหร่คะนักเรียนหกร้อยใช่ไหมคะได้หกร้อยแล้วเลขตัวหลังห้ามลืมนะคะนำมาบวกต่ออีกนะคะกับผลลัพธ์ที่ได้ของคู่แรกคำตอบก็คือหกร้อยบวกสองร้อยยี่สิบห้าได้แปดร้อยยี่สิบห้าเห็นไหมคะนักเรียน ตอบตอบเป็นเลขไทยแปดร้อยยี่สิบห้านะคะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะนักเรียนอ่าวันนี้นะคะ krupraew มีการบ้านมามอบหมายให้นักเรียนทำสองข้อใหญ่ไม่เยอะเลยนะคะนักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วเพราะว่าในคาบเรียนที่แล้วเราบวกไปสองจำนวนคราวนี้เพิ่มเป็นสามจำนวนนะคะการบ้านกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ กิจกรรมฝึกทักษะ ก็คือการบ้าน ประจำวันนี้นั่นเองนะคะ มาดูข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่าอะไรให้นักเรียน หาผลบวกของจำนวนสามจำนวนต่อไปนี้โดยเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างเมื่อนักเรียนเขียนวันที่เขียนตัวเลขไทยตัวเลขฮินดูอาราบิกเสร็จแล้วนักเรียนก็มาลอกโจทย์ข้อหนึ่งใหญ่เลยนะคะหาผลบวกจำนวนสามจำนวนต่อไปนี้โดยเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างข้อหนึ่งย่อย เขาให้จำนวนสี่ร้อยเก้าสิบห้ามาบวกกับสาม หนึ่งร้อยสามสิบสองบวกกับหนึ่งร้อยห้านะคะอันนี้เขาให้เรานำตัวเลขข้างหน้ากับข้างหลังมาบวกกันก่อนได้เท่าไหร่นักเรียนนำมาใส่ตรงนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมมาบวกกับอีกหนึ่งร้อยสามสิบสองนักเรียนก็จะได้คำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องนะคะอันนี้นักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ krupraew เชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้นะคะง่ายมากเลยนะคะมีสี่ข้อย่อยสำหรับข้อหนึ่งใหญ่ต่อไป ข้อสองใหญ่ ให้นักเรียนหาผลบวกของสามจำนวนต่อไปนี้นะคะมีทั้งหมดหกข้อย่อยนะคะนักเรียนสามารถคิดในกระดาษทดก่อนก็ได้หรือว่านักเรียนจะแสดงวิธีทำลงในสมุดเลยก็ได้นะคะ krupraew ไม่ได้ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วตอบในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะอันนี้เป็นโจทย์เฉยๆนะคะแต่ตอนที่นักเรียนทำส่ง krupraew นั้นนักเรียนจะต้องมาแสดงวิธีทำให้ krupraew เห็นด้วยนะคะ นักเรียนลอกโจทย์อันนี้มาก่อนเลยนะคะลอกโจทย์เสร็จแล้วปุ๊บ นักเรียนเขียนว่าวิธีทำนะคะใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะนำคู่แรกมาบวกกันก่อนก็ได้นะคะหรือนำคู่หลังมาบวกกันหรือนำคู่หน้าด้านหน้ากับด้านหลังมาบวกกันก่อนก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะตามเทคนิควิธีสามวิธีที่ krupraew สอนนะคะนักเรียนถนัดวิธีไหนเลือกวิธีนั้นมาทำได้เลยค่ะสำหรับ krupraew krupraew จะเลือกคู่ด้านหน้ามาบวกกันก่อนนะคะเพื่อไม่ให้สับสนเพราะว่าพอได้คำตอบแล้วเราก็จะได้นำตัวเลขด้านหลังมาบวกต่อได้เลยนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งวิธีทำเสร็จแล้วนักเรียนก็นำคู่แรกมาบวกกันก่อนนะคะ ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ ตั้งหลักให้ตรงกันอ่าหกบวกศูนย์ได้หก เจ็ดบวกสองได้เก้า หนึ่งบวกสองได้สามแล้วก็อย่าลืมนำจำนวนสุดท้ายมาบวกต่ออีกนะคะบวกกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม อ่าเมื่อนักเรียนบวกได้คำตอบแล้วนะคะขีดเส้นใต้สองเส้นตอบตอบเป็นเลขไทยนะคะแล้วนักเรียนขีดเส้นปิดให้ krupraew ด้วยอันนี้คือจบหนึ่งข้อมีทั้งหมดหกข้อย่อยนะคะในข้อสองใหญ่นะคะง่ายไหมคะนักเรียนแบบนี้อ่าง่ายนักเรียนทำได้แน่นอนนะคะเน้นย้ำเลยนะคะเหมือนเดิมคือใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นทุกข้อเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืม อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะส่งมาในห้องเรียนของตัวเองถ่ายรูปส่งมาได้เลยเสร็จตอนไหนส่งตอนนั้น krupraew ตรวจให้ทุกงานเลยนะคะเมื่อนักเรียนส่งมาแล้วนะคะหวังว่าวันนี้นักเรียนคงจะสนุกและมีความสุขในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับ krupraew นะคะ krupraew บอกแล้วใช่ไหมคะว่าคณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียวนะคะใครมีข้อสงสัยนะคะสอบถามเพิ่มเติมมาในไลน์ได้เลยนะคะหรือว่า krupraew สอนเร็วเกินไปฟังไม่ทันสามารถกอวิดีโอนี้ดูได้นะคะฝากนักเรียนกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้ krupraew มาสอนเด็กๆกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ในคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ krupraew ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะนักเรียนอย่าลืมกลับไปทำการบ้านกันนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ